เป็นตาแซ่บขนาด
กินได้แม่ได้ยังฮะ
เอาขึ้นมาลูก มากิน กินแล้วก็ไปปัสสาวะ
อุจจาระค่ะ
อุจจาระค่ะ
ปัสสาวะ ไปนี่ให้เขา
ตั้งยกที่ 1 เริ่ม
หวานสดชื่น เข้มกว่า โอ้
ย เฮ้ย เอาไปเลย อะไร กาแฟไปกินนะ เอานี่ก็ได้ โอ้ย ไปดูนี่ จะไม่เข้าเลย กินเลยเด้อ
หมากแซว หมากแซวนะคะ
โอ้ย
หมากแซว ไม่ใช่หมากแซวธรรมดานะคะ หมากแซวรักนะคะ
โอ้ย
พี่กินได้ไหม
กินท้องไม่ดีนะ
คือแบบกินได้แซว บอกเด้อ หัวเด้อ
รับรองค่ะว่าวันจันทร์ของเราไม่เพิ่มโรงเรียน
ไหนกาแฟ
นี่ครับ
มาแม่